สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ร้องครับ ร้อง ร้องให้สุด ไปให้สุดตามเช็คบิลละเรียงตัว อ่ะ ย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เหมือนเดิม เรื่องสมมุติเหมือนเดิม นะครับ เรามาตั้งคำถามว่า นกฮูก ในนิทานเรื่องนี้ เอาเงิน เอาเงินมาจากไหน หลายคนก็สงสัยกัน ผมก็สงสัยนะครับ แต่เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเงินเนี่ยมันมาอย่างไง แต่เราก็ไม่มีหลักฐาน เราก็ได้พูดเป็นเพียงแค่นิทานว่า นกฮูกเนี่ย เอาเงินเหล่านี้มาจากไหน แล้วใครเป็นคนให้ ซึ่งพวกผมเดาและสันนิษฐานในนิทานเรื่องนี้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตุ่นแต่ให้เงินมาก้อนหนึ่งในช่วงนั้น ถ้าใครจำความมาได้นะครับ แต่ทีเนี้ย หลายคนสงสัยสงสัยใช่ไหมครับว่า ได้เงินมายังไง ผมก็เชื่อว่าเงินตรงนี้น่าจะเป็นการเงินที่ให้ให้เพื่อให้เปลี่ยนเวลานะ ให้เปลี่ยนเวลาอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันสอดคล้องอะไรบางอย่างในนิทานเรื่องนี้ นี่เป็นแค่จุดสังเกตนะครับ แค่ตั้งคำถามเฉยๆนะครับ เราเชื่ออย่างนั้นว่าเงินตรงนี้มันได้มาโดยที่ไม่ดีอ่ะนะ เงินที่มันได้มาแบบร้อนๆ สักวันหนึ่งก็จะต้องถูกยึดไป แล้ววันนี้กำลังจะถูกยึดอีกด้วยนะครับ ชอบอวดรวยกัน ชอบรีวิวกันนะครับ ก็พาตัวเองพังหมดเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ที่ของเราแล้วไปรีวิวไม่ได้ อย่าไปทำ คนที่เขามี คนที่เขานั่นเขาไม่รีวิวหรอกครับ นะครับ เขาไม่รีวิวเขาไม่อะไรแต่นี่รีวิว แต่ประเด็นคือตรงที่ว่าเงินคุณได้มาอย่างไร เร็วๆนี้จะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนกฮูกนะ อาจจะมีการร้องตรวจสอบว่าเสียภาษีมาตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า หกหก นะครับ บางคนบอกว่าเงินเขาอาจจะไม่เอาเงินเข้าบัญชีหรอก อาจจะให้เป็นเงินสด ก็ให้เป็นเงินสด แต่คุณต้องเงินเข้าบัญชีอยู่แล้วนะครับ ถึงคุณไม่ได้เงินเข้าบัญชี ก็ต้องตั้งคำถามว่าคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อที่ตรงนี้ ซื้อดิน ซื้อที่ ซื้อวัว เปิดร้านวัสดุก่อสร้าง เปิดร้านเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า นี่คือคำถามที่สังคมตั้งคำถามว่าคุณฟอกเงินหรือเปล่า คุณเอาเงินใครมาฟอก นะครับ หรือเป็นเงินที่ผู้ใหญ่ใจดีแล้วแต่ ก็ต้องชี้แจงที่มาที่ไปของเงินให้ได้ นกฮูกเครียดหนักนะถ้าโดนดอกเนี้ยไปเครียดเลย คนที่ทำให้เรื่องมันบานปลายเพราะอียาน นะอียานไอ้เกิบ อีดำไอ้ซอก นะครับ ทำให้ทุกอย่างมันบานหมดเลย ทำให้มันบานปลายหมดเลย ต้องเข้าใจว่ากุมารแค่กุมารโคงไม่ได้ร้องเรียนชาวบ้านนะครับ ร้องเรียนคนที่มัน มันทำผิดจริงๆอะนะครับเราไม่ใช่ร้องเรียนวันแห่ นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับนะ วันนี้ถึงเวลาของพวกเราแล้วครับถึงเวลาของพวกเราแล้วที่จะต้อง เปิดยุทธการ ปราบปราม นายทุนเล็กๆที่อ้างตนว่าเป็นพยานปากเอก ถึงเวลาที่ต้องตรวจสอบแล้วนะครับพี่ท่านนะครับ หลายคนถามว่าทำไมมาทำช่วงนี้เหรอ ผมตั้งใจทำตั้งนานแล้วแหละแต่เพียงแต่เพียงแค่รอเวลา รอจังหวะ นะครับ รอเวลาแล้วก็รอจังหวะ นะครับ แค่นั้นเอง นะต้องการแค่รอเวลาแล้วรอจังหวะ ให้ที่มันเหมาะสมแล้วช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงที่เวลาที่ มันเหมาะสม เหล็กต้องตีตอนร้อน นะครับถึงจะเข้ารูปเข้าร่าง ถ้าไปตีตอนเย็นแล้วมันมันแข็งกระด้าง ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นการตามเช็คบินนะครับ พวกที่กระทำความผิด เอามาลงโทษให้ได้ นะครับพวกเราในฐานะพลเมืองดี เอฟ ซี ก็คือพลเมืองดีนะครับที่เข้ามาดู เข้ามาติดตาม เราในฐานะพลเมืองดี นะครับแค่นั้นเอง ไม่ได้กลั่นแกล้งใครไม่ได้อะไรใคร ทำไปเพราะพลเมืองดีของเรา ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิดคุณก็อย่าไปกลัวน้องฮูก ผมเข้าใจว่าตอนนี้คุณเครียดผมได้ข่าวมาว่าคุณเครียด นะครับคุณเครียด ก็ไม่ต้องไปเครียดสิ คุณไปพูดกับชาวบ้านว่าที่ของผมมีปัญหาแล้ว นะครับ ที่ดินตรงนั้นมีปัญหาแล้ว คุณก็รับไม่ได้ คุณรู้ตั้งแต่แล้วมันว่ามันผิดแต่พวกคุณก็ไปรีวิวกัน จริงปะ พวกคุณก็ไปรีวิวกันโอ้โหสนุกสนาน อวดร่ำอวดรวยกันสุดท้ายเป็นไงอ่ะ อย่าอวดร่ำไม่อวดรวย เข้าใจปะ มันไม่ใช่ทำให้คุณได้ ดูอยู่เหนือชาวบ้านนะ การที่คุณมีที่มีทางนั้นคุณจะคิดว่าคุณรวย นะครับ ถ้าอวดรวยแบบผิดๆอย่าไปอวดอย่างนั้นอะ ถ้าได้มาด้วยความที่ไม่ภูมิใจอย่าไปอวด มันไม่ภูมิใจเลย เออนะครับนะเออถ้าเป็นที่ที่มีโฉนดมีตาคุดอันนี้น่าภูมิใจ แต่นี่เป็นที่อุทยานคุณภูมิใจตรงไหนคุณไปรีวิวกันอะ เลี้ยงวงเลี้ยงวัวนะครับนะ นะครับเลี้ยงกุ้งเลี้ยงกุ้งจะทำนู่นทำนี่โครงการที่บ้านหลังนั้นนกฮูก คุณคิดอะไร ผมถามว่าคุณคิดอะไรอยู่ บ้านหลังนั้นของนกฮูกจะกลายเป็นบ้านร้าง นะ จะกลายเป็นบ้านร้าง จะกลายเป็นบ้านผีสิง นะครับถมที่ไปต้องเยอะ หมดเงินกับการก่อสร้างไปต้องเยอะ นะครับสุดท้ายนะครับ ก็ถูกกลืนกิน ถูกยึดคืน นะครับเพราะคุณใช้เงินมาผิดๆถ้าผมเป็นมันได้เงินมาแบบนี้นะผมจะไม่อวดรวยเลย จริงๆ ผมจะไม่ไปซื้อที่ที่ผิดกฎหมายเลยเพราะรู้ว่าถูกจ้องอยู่ ถูกจ้องอยู่ก็ ยังทำมันอีก ที่มันฮูก วันนี้สังคมตั้งคำถามว่าคุณได้เงินมาอย่างไร คุณจะตอบไม่ตอบก็ได้เดี๋ยวคุณไปตอบที่สำนักงาน นะครับไปตอบที่หน่วยงานแล้วกัน นะครับผมคงไม่ได้คำตอบจากคุณหรอกเพราะคุณไม่เล่นโซเชียล ตอนนี้คุณไม่ลงโซเชียลเลยแล้วก็แถมลบคลิปไปด้วยนะครับ นะอืม เพราะฉะนั้นสิครับเราไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับนะ คนอ่ะ ได้เงินมาโดยที่ไม่สุจริตอ่ะ ได้เงินมาแบบการที่ใส่ร้ายใส่ฟาร์มคนอื่นอ่ะ มันก็จะเป็นกรรม หวังว่าคุณคงจำเวลาได้แล้วเนาะ นะครับ อืม คนอื่นได้ยศได้ตำแหน่งกันลืมล่ำลืมล่ำได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่คุณก็คงจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นจำเลยอีกไม่นานนี้นกฮูก จำเอาไว้ นะฝากไว้คุณคิดพิจารณา ให้ดีๆนะครับอืม โอเคครับนิทานเรื่องนี้นะครับเราต้องเร่งลุยแน่นอน นะครับค่อยๆเล่นทีละสเต็ปค่อยๆนวดค่อยๆนวดค่อยๆนวด ค่อยๆนวดต่อไป นะครับค่อยๆทำมันต่อไป เอาให้เอาถึงที่สุดแล้วก็ พวกเราทำงานอย่างรอบคอบ นะครับทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กุมารแคระกุมารโคงด้วยนะครับ นะครับก็ฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ